คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉันนางสาววลีรัตน์สันศรี นางสาววรวีเต็มพร้อมและนายทศพรสุดใจอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาระบบกระดูกและกล้ามเนื้อคณะกายภาพบำบัดวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ในเรื่องฟิตปั๋งหลังโควิด ค่ะก็หลังจากการป่วยโควิดนะคะอาจจะมีส่งผลต่อหลายๆระบบในร่างกายนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นระบบหายใจ การไหลเวียนเลือดและระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะให้มากขึ้นเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกนะคะแล้วก็ช่วยให้ระบบหายใจและไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเป็นโปรแกรมอะไรนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมีการทดสอบภาวะออกซิเจนในเลือดเนาะว่าเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้ไหมนะคะ สิ่งอื่นเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์มีอยู่2อย่างด้วยกันนะคะ 1เลยคือเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเก้าอี้นะคะ ตัวเก้าอี้เนี่ยให้เราสามารถนั่งได้เต็มก้นนะคะ โดยที่ขาเราเนี่ยยังแตะอยู่กับพื้นอยู่ หากท่านเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ให้ท่านยืนเท้าสะเอว แล้วก็สวมเครื่องวัดออกซิเจนไว้ที่ปลายนิ้วตลอดเวลาการทดสอบ หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ฟังนะคะ นั่งเต็มก้นลงบนเก้าอี้นะคะ แล้วเราจะให้ลุกขึ้นยืน แล้วก็ลงนั่ง ภายในระยะเวลา 1 นาที ให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาดูว่าค่าออกซิเจนลดลงไปมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็คือว่าถ้าระหว่างการทดสอบออกซิเจนลดลงมากกว่า 3% หรือชีพจรของเราเนี่ยเต้นมากกว่า 120 ครั้งต่อนาที หรือสังเกตง่ายๆเลยก็คือว่าอาจจะพูดแล้วรู้สึกว่าติดๆขัดๆนะคะ อันเนี้ยให้หยุดการทดสอบทันทีเนาะ แต่หากว่าท่านสามารถที่จะทดสอบจนครบ 1 นาทีได้แล้ว ให้วัดออกซิเจนต่อไปอีก 1 นาที แล้วก็ลองดูว่าออกซิเจนนั้นน่ะยังคงเท่าเดิมไหม หรือลดลงนิดหน่อย แต่ถ้าลดลงมากกว่าเดิม 3% จะยังไม่สามารถออกกำลังกายด้วยโปรแกรมที่เราจะให้ได้ค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะเมื่อเราทดสอบภาวะออกซิเจนที่เหมาะสมกับการออกกำลังกายด้วยโปรแกรมการออกกำลังกายที่เราจะให้เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โปรแกรมการออกกำลังกายกันเลยนะคะว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อเราวัดค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดได้ไม่น้อยกว่า 93% นะครับเราก็สามารถออกกำลังกายด้วยโปรแกรมการออกกำลังกายแบบสถานีหรือ Circuit Training นะครับอันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับโดยสถานีนี้จะใช้เวลาเพียงแค่10นาทีท่าแรกนะฮะการยืดกล้ามเนื้อโดยการเอียงศีรษะเราจะยืนหรือนั่งก็ได้นะครับโดยการตัวตรงนะครับเอียงศีรษะไปทางซ้ายค้างไว้10วินาทีหลังจากนั้นเรากลับมาหน้าตรงแล้วก็เอียงสลับไปทางขวาเอียงให้สุดนะครับให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเริ่มตึงโดยที่ไม่มีอาการปวดนะครับเป็นระยะเวลา10วินาทีค้างไว้เช่นเดียวกันท่าที่2นะครับให้ยืนตัวตรงนะครับชูแขนยกแขนขึ้นแล้วก็เอียงตัวนะครับถ้าเกิดว่าเรายกแขนข้างขวาให้เราเอียงตัวไปทางซ้ายค้างไว้10วินาทีเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นกลับมาตัวตรงแล้วก็ให้ทำสลับกันนะครับยกแขนซ้ายขึ้นและเอียงตัวไปทางขวาค้างไว้10วินาทีเช่นเดียวกันท่าที่3ก็คือให้เรายืน สามารถจับเก้าอี้ได้นะครับยืนตรงแล้วก็งอเข่าขึ้นมาใช้มือจับข้อเท้าที่งอเข่าขึ้นมาไว้นะครับค้างไว้10วินาทีทำสลับกันทั้งซ้ายและขวาท่าต่อมานะครับก็คือให้ยืนตัวตรงเท้าชิดแล้วก็ก้มลงไปให้เอามือแตะปลายเท้านะครับถ้าเกิดไม่ถึงไม่เป็นไรก้มลงไปจนกว่าจะรู้สึกตึงนะฮะโดยที่ไม่มีอาการปวดท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีใครเวียนศีรษะนะครับหรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนก็งดทำได้ต่อมานะครับพอเรายืดกล้ามเนื้อเสร็จเราก็จะทำการออกกำลังกายนะครับโดยการเดินซอยเท้าอยู่กับที่นะครับเป็นระยะเวลา45วินาทีพัก15วินาทีนะครับต่อ1เซตจะใช้การทำทั้งหมด5เซตนะครับหรือ อยู่ที่ช่วงระหว่าง 3-5 เซตก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น5เซตสถานีต่อมานะครับเราจะทำการยืนย่อเข่าเอามือเท้าสะเอวนะครับย่อเข่าและชูแขนไปทางด้านหน้า2ข้างนะครับพร้อมกันทำ10ครั้งนะครับพัก15วินาทีต่อ1เซตที่ทำนะครับทำ 3-5 เซตท่าต่อมาก็คือยืนตรงนะครับกางแขน2ข้างหมุนตัวสลับซ้ายขวานะครับโดยที่ยังต้องกางแขนค้างไว้อยู่ทำข้างละ10ครั้งนะครับพัก15วินาที หลังจากนั้นให้ทำสลับกันนะครับอีก10ครั้งยกตัวอย่างนะครับยืนกางแขน หมุนไปทางซ้ายกลับมาตรงนะครับยืนแล้วก็หมุนไปทางซ้ายอีกแล้วก็กลับมาที่ท่าตรงนะครับทำอย่างนี้ไปให้ครบ10ครั้งนะครับแล้วก็ทำสลับกันซ้ายขวา สถานีต่อมาให้ยืนตรง ยกแขนขึ้นนะครับหนึ่งข้าง ยกตัวอย่างนะครับ ยืนตรงยกแขนขวาขึ้นให้สุด และเอียงตัวไปทางซ้าย กลับมาอยู่ในแนวตรงเหมือนเดิมนะครับ จะไม่ทำค้างไว้นะฮะ ทำสลับกันนะครับ ยกแขนซ้ายขึ้น เอียงตัวไปทางขวา กลับมาอยู่ในแนวตรง นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยกแขนขวาขึ้น ให้สุดนะครับ เอียงตัวไปทางซ้าย กลับมาอยู่ในแนวตรง เอาแขนขวาลงนะครับ ต่อมายกแขนซ้ายขึ้นให้สุด แล้วก็เอียงตัวไปทางขวา กลับมาอยู่ในแนวตรง ทำแบบนี้นะครับ ติดต่อกัน 10 ครั้ง พอครบ 10 ครั้ง พัก 15 วินาที นับเป็น 1 เซต แล้วก็ทำทั้งหมด 3-5 เซตนะครับ สถานีต่อมาสถานีสุดท้ายเราจะใช้เป็นวิธีการยืดกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนกับตอนแรกที่เราเริ่มทำ พอทำการยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จครบทุกสถานีนะครับ โดยข้อห้ามข้อควรระวังในการออกกำลังกายนะครับ จะต้องไม่มีอาการเหนื่อยหอบจนมากเกินไปยกตัวอย่างเช่น มีอาการเหนื่อยหอบจนไม่สามารถพูดเป็นคำได้ อันนี้ก็คือให้หยุดการออกกำลังกายทันที หรือในกรณีที่ออกกำลังกายแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ เราก็จะหยุดการออกกำลังกายทันที เหงื่อออกเยอะจนเกินไป เราก็จะหยุดออกกำลังกายทันทีนะครับ เมื่อเราออกกำลังกายตามโปรแกรมครบหมดแล้วนะครับ เราจะสามารถช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ช่วยเพิ่มการขยายตัวของทรวงอก และช่วยให้ระบบหายใจและไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ
หลังจากที่เราได้ทราบโปรแกรมการออกกำลังกายแบบสถานีไปแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง เพื่อให้สุขภาพของท่านได้กลับมาฟิตปั๋งหลังโควิดอีกครั้ง ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันศุกร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน